วิธีจัดรูปแบบข้อความในตาราง โปรแกรม Microsoft Word ก่อนจะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บีมาแชร์ วันนี้มาตอบคำถามที่ถามเข้ามาใน inbox นะคะ วิธีจัดรูปแบบข้อความในตารางทำอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดไฟล์งานขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาจัดข้อความเลขเจ็ดตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกพื้นที่หรือคลุมดำเลขเจ็ดตรงนี้ เสร็จแล้วไปจัดรูปแบบซ้ายขวากลาง ก็ยังไม่อยู่ตรงกลางของตารางใช่ไหมคะ เราจะจัดให้ตรงกันกับพศสองห้าหกสามตรงนี้นะคะ ให้เราไปตรงไหนให้เราไปด้านบนค่ะคำว่า layout หรือเค้าโครงตามเมาส์เลยนะคะ และเราจะเห็นช่องสี่เหลี่ยมเก้าช่องตรงนี้นะคะ ให้เราไปเลือกแถวที่สองตรงกลางค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าเขาจะมาตรงกลางแล้ว เราจะจัดชิดซ้ายชิดขวาก็ได้ค่ะ และเราก็จัดรูปแบบตามใจชอบ ตามความเหมาะสม และความสวยงามได้เลยนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ